ค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะที่เข้ามา ฟังการนำเสนอนะคะผลงานทางวิชาการนะคะของ ข้าพเจ้าเองนะคะซึ่ง วันนี้นะคะจะนำเสนอ ในเรื่องของ แนวทางอนุรักษ์นะคะประเพณีการกวนข้าวทิพย์เนี่ยของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยเชื้อสายเขมรจังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งข้าพเจ้านะคะ Yasotara Siriphaprapagon นะคะแล้วก็ร่วมด้วยคณะก็คือท่านสำเริงอินทยุงแล้วก็ท่านอาจารย์สุริยาคลังฤทธิ์นะคะ ซึ่ง เอา ให้เต็มเนาะ ค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์นะคะในการศึกษาเนี่ยนะคะซึ่ง เราจะศึกษาในเรื่องของประวัติความเป็นมาการกวนข้าวทิพย์ของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยเชื้อสายเขมรจังหวัดสุรินทร์สองนะคะเพื่อ ศึกษาการอนุรักษ์ประเพณีและวิเคราะห์คุณค่า จากการกวนข้าวทิพย์ของกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมร นะคะจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเราศึกษาสองวัตถุประสงค์ ดังนั้นเรามาดูวิธีการศึกษาเนี่ยนะคะซึ่งประกอบด้วย ด้านเอกสารนะคะได้แก่ไม่ว่าจะเป็นหนังสือนะคะตำรางานวิจัยบทความทางวิชาการนะคะที่มีความเกี่ยวข้อง กับประเพณีวัฒนธรรมศาสนานะคะ ยาสมุนไพรพิธีกรรมความเชื่อนะคะแล้วก็ที่มีความเกี่ยวข้อง ที่ปรากฏในพระพุทธศาสนาว่าด้วยเรื่องของ ข้าวมัทุปายาตซึ่งถือว่าเป็นต้นกำเนิดที่มาของการกำเนิดประเพณีการกวนข้าวทิพย์เป็นต้นนั่นเอง ทีนี้เรามาดูด้านเอกสารเนี่ยนะคะที่ ที่ประกอบด้วยประวัติความเป็นมาทางพระพุทธศาสนานะที่ว่าด้วยเรื่องของข้าวมัทุปายาตนะคะประวัติศาสตร์เมืองสุรินทร์ฐานคติความเชื่อที่มีต่อการกวนข้าวทิพย์ประเพณีการกวนข้าวทิพย์และกระบวนการในพิธีกรรมที่ว่าด้วยเรื่ององค์ประกอบรูปแบบขั้นตอนในพิธีกรรมเป็นต้น ในด้านพื้นที่เนี่ยจากการศึกษาวิจัยของเราเนี่ยเราได้ใช้ case study ในในพื้นที่ชุมชนบ้านกำไสจานหมู่ที่ห้าบ้านไตอีหมู่ที่ห้าตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งกลุ่มประชากรนะคะที่เรา ได้ใช้ในการศึกษาในครั้งนี้นะคะประกอบด้วยพราหมณ์ผู้ทำพิธีกรรมปราชญ์ชาวบ้านผู้มีความเชี่ยวชาญในการกวนข้าวทิพย์นะคะปราชญ์ชาวบ้านในด้านของสมุนไพรที่นำมาเป็นส่วนผสมตลอดจนถึงพระสงฆ์ประธานในพิธีการกวนข้าวทิพย์นะคะในอำเภออสมในเขตชุมชนตลอดจนถึงนักวิชาการด้านศาสนาและวัฒนธรรมท้องถิ่นผู้เข้าร่วมในพิธีกรรมการกวนข้าวทิพย์นะคะซึ่งรวมทั้งสิ้นที่เราใช้ใน case study ตรงนี้ก็คือ สี่สิบเก้า รูปคนนั่นเอง จากการที่ทุกท่านได้เห็นนะคะขอบเขตการศึกษานะของเราเนี่ยนะคะทุกท่านก็จะได้เห็นภาพนะคะของ ข้าพเจ้านะคะได้ ทำการเข้าสัมภาษณ์จากประชุมโฟกัสกลุ่มประชุมกลุ่มย่อยแล้วก็ลงพื้นที่ในการสำรวจนะคะ พื้นที่ต่างๆตลอดจนถึงจัดการสัมภาษณ์แบบเชิงลึกนะคะนั่นเองซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะจำเป็นอย่างยิ่งต่อการวิเคราะห์ข้อมูลซึ่งขั้นตอนในการศึกษาเนี่ยนะคะเราได้ทำการศึกษาประมาณห้าขั้นตอนด้วยกันนะคะก็คือหนึ่งเนี่ยนะคะเรา ได้ลงพื้นที่นะคะทำการศึกษาบริบทนะคะของชุมชนบ้านกำไสจานกร นะคะซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่ห้าตำบลตาอีแล้วก็หมู่ที่ห้า ตำบลทุ่งมนนะคะอำเภอปราสาทนะคะจังหวัดสุรินทร์ และวัดหินกองสถานที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมการกวนข้าวทิพย์ของชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยเชื้อสายเขมรนั่นเอง ในขั้นตอนที่สองเนี่ยนะคะเราและคณะเนี่ยได้ทำการติดต่อประสานงานกับชุมชนเพื่อขอทำการศึกษาและการเข้าสัมภาษณ์กลุ่มเป้าหมาย ผู้ร่วมพิธีกรรมและก็ขออนุญาตในการถ่ายทำวิดีโอได้แก่องค์ประกอบรูปแบบขั้นตอนกระบวนการในพิธีกรรมการกวนข้าวทิพย์และขออนุญาตในการถ่ายภาพเพื่อนำมาประกอบในการศึกษาและเราได้รับการอนุญาตให้ศึกษาจาก ผู้นำชุมชนและก็พระสงฆ์และก็ชุมชนในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนที่สามนั้นนะคะเราได้ทำหนังสือขออนุญาตในการสัมภาษณ์จัดประชุมโฟกัสกรุ๊ปในพื้นที่วัดหินกองตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ด้วย และขั้นตอนที่สี่นะเราได้รวบรวม ประเด็นการศึกษาตามกรอบวัตถุประสงค์ที่เราได้ใช้ในการศึกษาที่เกิดจากเอกสารหนังสือตำราผลงานและการถอดความที่ได้จากการสัมภาษณ์การจัดประชุมในชุมชนตลอดจนถึงการ กำหนดประเด็นการศึกษานะคะ ของกลุ่มชาติพันธุ์นี้นะคะตลอดจนถึงขั้นตอนที่ห้าเป็นขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการนำเสนอผลงานและเผยแพร่ผลงานที่ได้จากการศึกษาวิจัยเป็นต้นนั่นเอง ผลการวิจัยเราได้พบว่า ความเป็นมาในการกวนข้าวทิพย์นะคะกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรเนี่ยถือกำเนิดนะคะซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรเนี่ยมีการได้มีได้รับบทบาทนะคะต่อทางพระพุทธศาสนาและ ได้นับถือ พระพุทธเจ้าตลอดจนถึงเขาเป็นชาวพุทธนะคะซึ่งเหตุการณ์ ในสมัยพุทธกาลนั้นนะคะก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้นะคะเป็นสัมมาสัมพุทธะนั้นนะคะก็ มี ประวัติความเป็นมาถึงนางสุชาดานะคะที่ได้เคยอธิษฐานไว้ในต้นโพครั้งนั้นนะคะก่อนที่ตนเองจะได้สามีว่าขอให้ตนเองได้สามีที่ดีร่ำรวยนะคะตลอดจนถึง มีบุตรนะคะ ที่เป็นบุตรชาย มีรูปร่างน่ารักและเป็นผู้มีบุญมาเกิดนะคะเมื่อนางได้สมปรารถนานะคะก็คิดที่จะแก้บนนะคะที่ต้นโพหรือต้นไทรแห่งนี้นะคะพระนางก็ได้นางก็ได้กวนข้าวมัทุปายาสนะคะที่เป็นถือว่าเป็นอาหารสำคัญ ของ ชาวอินเดีย นะคะในยุคนั้นสมัยนั้นที่มีส่วนผสมในด้านต่างๆด้วยกันนะคะแล้วก็เอามาปั้นนะคะทั้งหมดจำนวน สี่สิบเก้า ก้อนใส่ถาดทองนะคะ เมื่อเดินมาที่ต้นโพนะคะก็ได้เห็นบุรุษผู้หนึ่งได้นั่งอยู่ภายใต้ต้นโพ แห่งนั้นนะคะเกิดรัศมีเปล่งปลั่งผิวพรรณฉับพรรณรังสีนะคะผุดผ่องเป็นยองใหญ่ เกิดความเคารพเกิดความศรัทธาน่าเลื่อมใส นะคะนางสุชาดาก็ มีความคิดไปว่าน่าจะเป็น เทพพยดาจำแลงมาแล้วก็แสดงปาฏิหาริย์ให้แก่ตนเพื่อที่รู้ว่าตนเนี่ย จะมาแก้บนแล้วนั่นเองนะคะเมื่อนางได้เข้าไปใกล้ๆนั้นก็ได้ไปน้อมนำสักการะบูชาด้วย บุพชาติคือดอกไม้กำยาน แล้วก็กราบแทบฝ่าพระบาทขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าและหลังจากนั้นนะคะนางสุชาดาก็ได้ถวายซึ่งข้าวมัทุปายาสนะคะ แล้วก็หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้รับนะคะข้าวมัทุปายาสของนางสุชาดาแล้วนะคะเมื่อพิจารณา จนเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะพระองค์ก็ทรงเดินไป ที่แม่น้ำแห่งหนึ่งเพื่อทำการเสี่ยงทายว่า พระองค์จะ บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าหรือไม่อย่างไรนะคะก็เสี่ยงทายบุญบารมีกันโดยใช้ถาดนั้นนะคะเพื่อให้ปรากฏการณ์ว่าถ้าถาดทองนี้ได้ลอยน้ำทวนกระแสน้ำนะคะพระองค์ก็จะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าแต่ถ้าพระองค์ไม่ได้จะบรรลุธรรมหรือได้เห็นคุณธรรมขั้นสูงก็ขอให้ถาดทองนี้จง ลอยตามน้ำไปนะคะหลังจากที่พระองค์ได้อธิษฐานจิตเสี่ยงทายแล้วนั้นนะคะก็เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์คือถาดทองนั้นก็ได้ ลอยทวนกระแสน้ำไปอย่างไกลมากนะคะหลังจากนั้นถาดทองนั้นก็ได้จมลงไปซึ่งปรากฏการณ์ว่าได้ไปอยู่ที่เมืองบาดาลนะคะซึ่งมีพญานาคราชนะคะผู้เป็นใหญ่นั้นได้ ทำการนำเอาไปสักการะบูชาในสถานที่แห่งนั้นนะคะ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงมาบำเพ็ญเพียรนะคะจน ได้ เห็นสัจธรรมและก็ได้บรรลุนะคะอรหันตผล อันยิ่งใหญ่นะคะ ดังนั้นในประเพณีการกวนข้าวทิพย์เนี่ยนะคะก็มักจะใช้ในช่วงที่ออกก่อนออกพรรษาหนึ่งวันนะคะหลังที่ออกพรรษาแล้วนะคะก็จะมีพระสงฆ์ในการเดินบิณฑบาตในช่วงที่วันตักบาตรเทโวโรหณะพอดีนะก็จะมีการตักบาตรซึ่งชาวพุทธนะคะในดินแดนแถบอีสานใต้นะคะหรือของประเทศไทยหรือที่เป็นชาวพุทธทั้งปวงเนี่ยก็มักจะนิยมได้ถวายข้าวที่ตนเองได้กระทำขึ้นมานั้นใส่บาตรพระด้วยมีทานคติความเชื่อว่าตนเองจะได้รับบุญอันมหาศาลจาก ข้าวที่ตนเองได้ถวายแล้วก็ตั้งใจที่จะกระทำขึ้นมาดังนั้นกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรเนี่ยนะคะจึง ได้รับฐานคติตรงนี้มาประกอบสร้างแล้วก็จัดเป็นประเพณีนิยมในทุกๆปีนะคะนั่นเอง ดังนั้นใน ตัวการค้นพบในตัวที่สองเนี่ยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการอนุรักษ์นะคะประเพณีแล้วก็วิเคราะห์คุณค่านะคะของประเพณีการกวนข้าวทิพย์ของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยเชื้อสายเขมรเนี่ยว่ามี ที่มาที่ไปอย่างไรเป็นต้นนะคะ ในประเพณีการกวนข้าวทิพย์นะคะของสถานที่นี้เนี่ยนะเขาก็จะมีการบวชพราหมณ์นะคะก็จะมีการบวชพราหมณ์ซึ่งถือว่าการบวชพราหมณ์เนี่ยนะทางหลักการทางพุทธศาสนาซึ่งถือว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ทั้งร่างกายและก็จิตใจนะคะบริสุทธิ์ในเรื่องของศีลนะคะแล้วก็ได้สวดมนต์เช้าเย็นนะคะก็เกิดสมาธิแล้วก็ มีปัญญา ในระดับหนึ่งดังนั้นการถือศีลปฏิบัติธรรมเนี่ยในเขต ทางพระพุทธศาสนาหรือตามหลักการทางพุทธศาสนาถือว่าเป็นบุคคลที่ควรให้ความเคารพนะคะถือว่าเป็นบุคคลที่น่ายกย่องแล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่ด้วยดังนั้นผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในประเพณีการกวนข้าวทิพย์ของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรล้วนแล้วแต่เข้ามาด้วยความเคารพต่อพระพุทธเจ้าแล้วก็ความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งนะคะแล้วก็มีความเชื่อว่าตนเองก็จะได้บริสุทธิ์นะคะเพราะการกวนข้าวทิพย์เนี่ยนะคะของวัฒนธรรมเขมรเนี่ย จัดว่าเป็นการกวนข้าวที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ถือว่าถ้าตนเองได้เข้าสู่พิธีกรรมนี้นะคะตนเองก็จะหมดเคราะห์โศกโรคภัยตลอดจนถึงถือว่า ข้าวที่ตนเองจะกวนเนี่ยก็เกิดความศักดิ์สิทธิ์และตนเองผู้ที่เข้าไปกวนเนี่ยก็จะมีบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ด้วยนะคะดังนั้น ใน วัตถุประสงค์ข้อที่สองเนี่ยนะคะจึง ในพื้นที่เนี่ยจึงมีส่วนร่วมนะคะของกลุ่มชนนะคะหรือแนวร่วมภาคีเนี่ย เพื่อการรักษามรดกภูมิปัญญาแบบดั้งเดิมของตนเนี่ยเอาไว้นะคะไม่ว่าจะจะเป็นในด้านของพิธีกรรมกระบวนการวิธีการแล้วก็ส่วนผสม ของข้าวทิพย์นะคะแล้วก็ ตลอดจนถึง รูปแบบของพิธีกรรมและแนวทางการอนุรักษ์นะคะซึ่งแนวทางการอนุรักษ์เนี่ยก็ประกอบด้วยหกด้านนะคะที่มีความชัดเจนว่าจะให้สิ่งเหล่านี้จะอยู่ต่อไปได้อย่างไรนะคะหนึ่งนะควรจะต้องมีการส่งเสริมแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็ถ่ายทอดความรู้ว่า สิ่งที่บรรพบุรุษของตนเองนะคะได้รักษาเอาไว้เนี่ยมาจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ยนะคะ เด็กและเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยจะต้องรู้อะไรมีความเข้าใจอะไรแล้วก็ให้ความสำคัญกับอะไรดังนั้น ทาง แนวทางการอนุรักษ์เนี่ยนะฮะเพื่อที่จะให้เห็นถึงคุณค่าว่าการที่จะอนุรักษ์สืบทอดหรือสืบสานกันต่อไปได้เนี่ยควรจะต้องให้บุคคลนั้นได้รู้ถึงความจริงเข้าถึงความจริงแล้วก็ต้องมีผู้ที่ไปถ่ายทอดความจริงหรือความรู้นั้นด้วยนะคะสองสร้างความสัมพันธ์ นะคะดังนั้นไม่ว่าแต่บ้านวัดโรงเรียนที่ร่วมกันจัดประเพณีนิยมนี้ขึ้นมาต้องมีภาคีเครือข่ายก็คือสามฐานเนี่ยจะต้องมีความมั่นคงที่จะประกอบสร้างให้เกิดความมั่นคง ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งก็จะบรรลุถึงวัตถุประสงค์แล้วก็บรรลุถึงเป้าหมายอันสูงสุดได้นะคะ สามก็คือปรับปรุงและให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคม จริงอยู่ว่าการรักษาภูมิปัญญาแบบดั้งเดิมนะคะมีการรักษามานานแต่มีบางอย่างที่ได้ปรับเปลี่ยนเข้ามาไม่ว่าแต่จะเป็นในบริบทโรงพิธีกรรมนะคะซึ่งสมัยแต่ก่อนก็จะประกอบด้วยไม้แต่ทุกวันนี้ก็จะเป็นเต็นท์นะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะสมัยนั้นก็อาจจะเป็น หม้อดินในการกวนนะคะหรือหม้อทองเหลืองในปัจจุบันก็จะเป็นหม้อกระทะนะคะของตามยุคตามสมัยเนาะแล้วก็ ในสมัยนั้นอาจจะมีบางอย่าง หรืออาจจะขาดบางอย่างแต่ในสมัยปัจจุบันเนี่ยมีความ อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับประกอบสร้างให้เกิดความน่าศรัทธาน่าเลื่อมใสได้ดังนั้นจึงต้องมีความสอดคล้องพร้อมการเปลี่ยนแปลงทางสังคมด้วยเช่นเดียวกัน นะคะสี่สนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐนะคะซึ่ง เราจะต้องหาจุดนะคะที่เรียกว่าจุดเด่นของประเพณีนะคะที่เกิดจากกลุ่มชาวไทยกูเนี่ยว่าเป็นจุดเด่นอะไรซึ่งจากการที่เราเห็นในจุดเด่นนั้นก็คือ องค์ประกอบในการทำข้าวทิพย์นั้นจะประกอบด้วย สมุนไพรพื้นบ้านนะคะที่รับได้รับการถ่ายทอดมาจากหลวงปู่หงส์พระมปัญโย ครูบาอาจารย์นะคะที่ พระเดชพระคุณเจ้าอาวาสนะคะก็คือ พระ พระครูพระครูสังฆรักษ์คุณสุภาจารุด็อกเตอร์เนี่ยนะฮะซึ่งท่านได้จบในระดับปริญญาเอกเนี่ยท่านก็พยายามที่จะรักษาสืบทอดภูมิปัญญาของครูบาอาจารย์ที่ตนเองเนี่ยได้ไปร่ำเรียนอ่านเขียนมาจากหลวงปู่หงส์นะคะและท่านก็ได้บอกยาสมุนไพรนะคะว่าสามารถที่จะใส่กับ ข้าวทิพย์ได้นะครับเพื่อที่จะให้คนที่ ผู้ที่มีร่างกายสุขภาพไม่ดีนะคะอ่อนแอมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆนะคะ หายจากโรคภัยไข้เจ็บหรืออะไรต่างๆลักษณะอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นยาบำรุงแล้วก็อาจจะเป็นตัวยาที่ใช้กับทุกๆคนได้ดังนั้นจึงถือว่ากลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรในเขตพื้นที่นี้เขาก็เลยพยายามรักษาสืบทอดกับอายุยานะครับยาสมุนไพรตรงนี้เอาไว้ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นนะคะแล้วก็เป็นโอกาสที่สามารถที่จะขอสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชน นะคะเพื่อที่จะมาจัดส่งเสริมให้ประเพณีนี้ให้มันดูใหญ่ดูดีและเป็นที่รู้จักของคนมากขึ้นนะคะหรืออาจจะสร้างนวัตกรรมที่ได้จากประเพณีนี้ด้วยก็ได้นะคะห้าสร้างเครือข่ายด้านภูมิปัญญาและหกบรรจุประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นคือประเพณีการกวนข้าวทิพย์เนี่ยเข้ากับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะศาสนา ขั้นพื้นฐานศาสนาและวัฒนธรรมซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เด็กเนี่ยเกิดความรู้เกิดความเข้าใจเกิดความตระหนักว่าตนเองมีมรดกภูมิปัญญาที่มีความสำคัญมีความจำเป็นอย่างไรและก็ควรที่จะรักษาต่ออย่างไรและสิ่งเหล่านี้มาสร้างโอกาสมาสร้างจุดเด่นแล้วก็มาสร้างโอกาสให้กับตนเองในเรื่องของการมีงานทำนะคะช่วยเป็นการโปรโมทสินค้านะคะแล้วก็อาจจะเป็นที่สนใจของกลุ่มคนต่างๆโดยทุกวันนี้มี เป็นสภาพของโลกออนไลน์เนี่ยด้วยนะคะดังนั้นจึงถือว่าเป็นสิ่งที่ จึงถือว่าเป็น ยุคสมัยของโลกาภิวัตน์หรือ globalization ที่สามารถนำมาเป็นตลาดออนไลน์ได้นั่นเองนะคะ อาจจะสร้างความสนใจให้กับบุคคลที่ต้องการอยากจะชิมดูว่าเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ เมื่อวิเคราะห์ถึงคุณค่านะคะถือว่าประเพณีพิธีกรรมเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ช่วยขัดเกลาจิตใจและพฤติกรรมตลอดจนถึงสร้างมารยาททางสังคมการวางตัวนะไม่ว่าแต่จะเป็นเรื่องของร่างกายแล้วก็จิตใจมีความสำนึกในภูมิปัญญาบรรพบุรุษของตนเองและได้รักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของตนเองเอาไว้ด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งการอนุรักษ์สืบทอดประเพณีการกวนข้าวทิพย์เนี่ยโดยการให้หน่วยงานที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของประเพณีพิธีกรรมเนี่ยการกวนข้าวทิพย์เนี่ยได้มาร่วมกิจกรรมในการกวนข้าวทิพย์และก็จัดความร่วมมือนะคะภาคีเครือข่าย ชุมชนและการจัดให้เป็นรูปแบบของงานขึ้นมาเพื่อสร้างความโดดเด่นในพื้นที่ของตนเองเป็นให้เป็นที่รู้จักของคนโดยทั่วไปนะคะตลอดจนถึงวิธีการอนุรักษ์และการสืบทอดประเพณีการกวนข้าวทิพย์เนี่ยของคนไทยเชื้อสายเขมรในจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะคะ จำเป็นที่จะต้องประกอบด้วยองค์กรภาครัฐนะคะเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนะคะควรจะต้องมีการสนับสนุนกิจกรรม ประเพณีการกวนข้าวทิพย์นะคะอย่างต่อเนื่อง แล้วก็การจัดงานนะคะควรจะมีนิทรรศการเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีของชุมชน หรือแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม โบราณสถานโบราณวัตถุ ตลอดจนถึงคำสอนตลอดจนถึงมีนวัตกรรมชุมชนก็สามารถที่จะเอามาประกอบสร้างในสถานที่ตรงนั้นเพื่อเวลาคนเข้าไปร่วมกิจกรรมแล้วก็จะได้เห็นต่างๆได้นั่นเองนะคะในสื่อสารต่างๆได้ที่มีเป็นความรู้เป็นความเข้าใจนะคะแล้วก็สร้างอัตลักษณ์ให้กับชุมชน ตลอดจนถึงการอนุรักษ์และการสืบทอดประเพณีการกวนข้าวทิพย์เนี่ยของคน ของชาวไทยเชื้อสายเขมรนะคะโดยการ ร่วมกันเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะคะและมีแนวทางในการเผยเผยแผ่ในสื่อออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะจะเป็นสิ่งตีพิมพ์การจัดทำหนังสือพิธีกรรมเกี่ยวกับคนไทยเชื้อสายเขมรในพื้นที่การเผยแผ่ทางสื่อออนไลน์ระบบอิเล็กทรอนิกส์และก็เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้เข้ามาทำการสืบค้นและเรียนรู้ต่อไปได้นั่นเองและนี้จึงเป็นความสำคัญและก็ความจำเป็นอย่างมากนะคะซึ่ง นำไปสู่การสรุปผลการศึกษาว่าคุณค่าที่เกิดจากชุมชนที่มีความเชื่อและพิธีกรรมในการกวนข้าวทิพย์หรือประเพณีของกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรเนี่ยเป็นการรำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์นะคะที่เจ้าอาวาสนั้นนะคะก็คือได้มีการสืบทอดรักษาสืบสานและถือว่าเป็นการบูชาครูบาอาจารย์ไปอีกทางหนึ่งนะคะตลอดจนถึงมีคุณค่าทางคำสอนของแบบชาวบ้านไม่ว่าแต่จะเป็นความเชื่อว่าการทำทานการ ไม่ว่าแต่ความเชื่อในเรื่องของการ บริโภคข้าวทิพย์เนี่ยนะคะก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงมีอายุยืนยาวแล้วก็แข็งแรงนะคะตลอดจนถึง ในด้านของคำสอนนะคะว่าด้วยเรื่องผู้ร่วมบริจาคนะมักเชื่อว่าจะมีบุญแล้วก็ไม่ตกอับยากจนตลอดจนถึงได้ร่วมกิจกรรม ถือศีลปฏิบัติธรรมตามคำสอนหรือปฏิบัติธรรมถือศีลแปดนุ่งขาวห่มขาวเนี่ยในการร่วมพิธีกรรมเนี่ยผู้ที่กวนเข้าทิพย์เนี่ยต้องมีศีลนะคะดังนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นตัวควบคุมจิตพฤติกรรมให้ให้เกิดให้เกิด เขาเรียกว่ามารยาททางสังคมที่ดีแล้วก็เกิดการพัฒนาจิตพฤติกรรมหรือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ได้อีกทางด้วยนะคะและการปฏิบัติตามคำสอนค่ะคือต้องถอดรองเท้าก่อนการกวนเข้าทิพย์นะคะไม่คุยในเรื่องของอัปมงคลหรือการผิดศีลธรรมต่างๆเป็นข้อห้ามดังนั้นเมื่อปฏิบัติได้ย่อมถือว่าได้บุญแล้วก็เป็นแนวทางในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ได้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะซึ่งถือว่าประเพณีที่ประกอบด้วยรูปแบบและพิธีกรรมนะคะองค์ประกอบ ต่างๆนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ คุณค่าแล้วก็เป็นประโยชน์นะคะซึ่งการนำผลของการศึกษาไปใช้เนี่ยนะคะชุมชนเนี่ยเป็นเจ้าของวัฒนธรรมเองเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ที่ได้จาก ความเป็นมาของการกวนข้าวทิพย์นะคะของตนเองได้อย่างภาคภูมิและสองนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยสามารถทราบแนวทางการอนุรักษ์สืบสานประเพณีของการกวนข้าวทิพย์ของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรได้และก็ถือว่าเป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชนเพื่อให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนต่อไปนะคะแล้วก็สามเนี่ยโรงเรียนในชุมชนเนี่ยสามารถนะคะสามารถ เป็น ใช้เป็นเอกสารในการเรียนรู้นะคะของสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อพฤติกรรมและยังทำให้ทราบถึงคุณค่าที่เกิดจากประเพณีและผลกระทบของชุมชนที่มีการอนุรักษ์สืบสานประเพณีการกวนข้าวทิพย์ของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยเชื้อสายเขมรของตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ได้อีกทางหนึ่งเช่นกันนะคะและการศึกษานอกระบบกศนเนี่ยสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ กับระบบการศึกษาชุมชนเนี่ยทำให้ได้แนวทางในการพัฒนาต่อยอดและวิธีการรูปแบบต้นฉบับเพื่อเป็นแนวทางในการรักษาสืบสานประเพณีของชุมชนของตนเองและยังเป็นการอนุรักษ์สืบสานเอาไว้ให้คงอยู่และเป็นที่รู้จักของผู้คนนอกสถานที่ต่อไปได้นะคะ ข้อเสนอแนะของการวิจัยเนี่ยนะคะก็ข้อเสนอแนะในครั้งนี้สามารถนำสรุปเป็นข้อเสนอแนะได้ดังต่อไปนี้นั้นไม่ว่าก็ไม่ว่าแต่จะเป็นในเชิงของนโยบายซึ่งกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะคะควร กำหนดให้แต่ละจังหวัดจัดทำรายวิชาวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นขึ้นมาเพื่อนำไปสอนให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่เนี่ยได้รู้และเกิดความรักหวงแหนในวัฒนธรรมประเพณีของตนนะคะสองกระทรวงวัฒนธรรมต้องกำหนดนโยบายให้วัฒนธรรมจังหวัดวัฒนธรรมอำเภอบูรณาการกับท้องถิ่นเพื่อพัฒนาวัฒนธรรมประเพณีที่มีความสวยงามโดดเด่นให้เป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่นด้วยนะคะสามการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นจากการศึกษาพบว่าวัดป่าหินกองนะเป็นเจ้าภาพหลักที่ ทั้งการประชุมการวางแผนการดำเนินงานการประเมินจึงทำให้ประชาชนไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมดังนั้นควรมีการจัดตั้งกลุ่มตัวอย่างนะคะของชาวบ้านเข้าไปร่วมกิจกรรมต่างๆเพื่อ เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการของชุมชนอย่างแท้จริงนั่นเองนะคะ ดังนั้นดิฉันนะคะขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับยโสธราศิริภาประภากรในแนวทางการนำเสนอแล้วก็การตั้งกรอบวัตถุประสงค์แล้วก็ การนำเสนอผลงานดีๆนะคะของชุมชนท้องถิ่นนะคะมาสู่ มาสู่การเรียนรู้นะคะบนโลกออนไลน์แล้วก็การนำเสนอด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขอยุติ การนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะกราบขอบพระคุณกับสวัสดีค่ะ